ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันกับช่างวัฒน์เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ มารีวิว test เสียงส่งงานลูกค้านะครับ นะครับผมก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับทางจังหวัดยโสธรนะครับได้สั่งชุดนี้นะครับเป็นชุดสิบนิ้วนะครับ สองดอกนะครับในชุดนี้นะครับก็เป็นตู้ชิ้นเดียวนะครับน้ำหนักก็พอสมควรนะครับ ครับผมก็ มีล้อนะครับเรียบร้อยนะครับเซตนี้นะครับก็เป็นสิบนิ้วโครงหล่อ นะครับแม่เหล็กสองก้อนหนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับ สองดอกนะครับ sub bass สิบนิ้วนะครับเล่นคู่กับเสียงกลาง แปดนิ้วนะครับ หน้า Kevlar สีแดงนะครับทั้งหมดสี่ดอกนะครับแล้วก็เสียงแหลม อีกสี่ดอกนะครับ ครับผม อ่าก็จะมี pre เจ็ด band นะครับแยก sub อิสระหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ pre คาราโอเกะหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เครื่องเล่นบลูทูธนะครับ ระยะไม่เกินยี่สิบเมตรนะครับตัวนี้ รองรับไฟตั้งแต่ สี่จุดห้า โวลต์ถึง สิบสี่จุดห้า โวลต์นั่นเองนะครับแล้วก็วัดโวลต์นะครับ สวิตช์สองตัวนะครับสวิตช์ปิดเปิดไฟสีและสวิตช์ปิดเปิดเครื่องนั่นเองนะครับ แล้วก็พอร์ต input นะครับ แอล อาร์ นั่นเองนะครับ เอาไว้ให้ลูกค้าเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์หรือ โน้ตบุ๊กโทรศัพท์ต่างๆที่อยากนำสัญสัญญาณเสียงเข้ามานะครับจะเป็นโทรทัศน์อะไรก็ได้นะครับ ที่ต้องการนำเสียงเข้ามาในชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็สามารถเปิดได้หลายแนวนะครับเปิดทั้งคาราโอเกะ นะครับผมแล้วก็ เอาไว้ฟังในบ้านก็เป็นเชื่อมต่อกับทีวีได้นะครับ นำเสียงเข้ามาเสียบใส่ดังเลยนะครับชุดนี้ ครับผมงานก็ลูกค้าเลือกเป็นงานสีดำตัดแดงนะครับ นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง ส่วนด้านหลังก็จะเป็นระบบพัดลมนะครับสองตัวนะครับพัดลมห้านิ้วและพัดลม สองนิ้วสามนิ้วนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ได้วัดดูนะครับตัวนี้ ได้อยู่สามนิ้วนะครับ ครับผมก็จะมีช่องลมระบายความร้อนนะครับออกมาช่องเดียวนะครับคือช่องนี้นะครับ โดยการใส่ตะแกรงเหล็กเรียบร้อยนะครับชุดนี้ก็จะเป็น power amp สองตัวนะครับ อ่า เอ บี สี่ Channel หนึ่งตัวนะครับ เสียงไมค์ชุดนี้จัดๆนะครับเสียงดีมากไมค์ครับ ครับผม ส่วน switching ก็จะเป็นตัวนี้นะครับงาน Japan นะครับ เจ็ดสิบ แอมป์เดิมนะครับตัวนี้ครับ แรงๆครับชุดนี้ผมใส่ capa สองลูกนะครับลูกเล็กแล้วก็ลูกใหญ่นะครับ นะครับผม ส่วน class D นะครับผมก็เลือกใช้ของ งานโนโลโก้นะครับ สามพัน วัตต์นะครับวัตต์อาจจะเกินตัวนะครับแต่วัตต์จริงๆน่าจะไม่ถึงนะครับแต่คุณภาพเสียงได้นะครับโอเคครับแรง นะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็น ที่ต่อเชื่อมกับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับเอาไว้ให้ลูกค้า เชื่อมต่อกับแบตเตอรี่นะครับ ลูกค้าก็สั่งมาในแนวนี้นะครับ ก็ทำหลบนะครับ เพราะว่าเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายบ่อยนะครับ เวลานอนนอนนอนไปกับพื้นนะครับ กลัวมัน ทิ่มนะครับ กลัวมันแตกมันหักนะครับ ก็ต้องทำหลบเข้าไปด้านในนะครับ อันนี้ก็คือปลั๊กไฟนะครับ ฝาผมรีวิวชุดนี้ครับไม่ได้แกะฝานะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับ เพราะว่า ฝาผมยึดน็อตไว้สี่ตัวนะครับ เพื่อไม่ให้มันตกนะครับ ครับผมก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับ ทางจังหวัดยโสธรอีกครั้งนะครับ ชุดนี้นะครับลูกค้าเขาเดินทางมารับ สินค้าเองถึงที่เลยนะครับ นะครับผมพรุ่งนี้นะครับวันจันทร์นะครับ ลูกค้าก็จะเดินทางมารับสินค้าชุดนี้ไปนะครับ โอเคครับผม ก็ขอฝากผลงานนะครับ ในช่องวัฒน์ออดิโอซาวน์ ชาแนล ด้วยนะครับผมฝากกับพี่น้องเพื่อนๆนะครับ กดติดตามในช่องนี้ด้วยนะครับ ครับชุดนี้นะครับราคานะครับจบไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับในเซตนี้เลยนะครับ อ่าหรือท่านใดสนใจราคาต่ำกว่านี้ก็สอบถามกันได้นะครับ ในสเปคนี้นะครับก็สามารถทำได้หลายราคานะครับ ซึ่งอุปกรณ์และกำลังวัตต์แต่ละต่างๆ เราก็สามารถทำต่ำกว่าหรือสูงกว่าได้นะครับ คุยกันได้นะครับ ทุกราคานะครับ อ่าครับผมเดี๋ยวเรามาเทสเสียง ฟังด้วยกันเลยนะครับ
เดี๋ยวพกปืนคนละด้ามก็แล้วกันนะ แน่นอนว่าวันนี้อาจารย์เพียวมีปืนแน่นอน เสียงปืนยิงขึ้น มีใครตายไหมคะ เมื่อกี้ใครโดนลูกหลงบ้าง ยังไม่โดนเหรอ เสียงปืนยิงขึ้นฟ้า ปืนไขว่คือจะมาความหมดศึกษานี่ล่ะ เอาแบบรั่วๆเนาะ เห็นบอเดี๋ยวให้อาจารย์มือแซกอย่าให้อาจารย์ลีโอหน่อยแล้วได้สอน เสียงปืนยิงขึ้นฟ้า ฟ้ายิงปืนเอาว่าว่างระเบิดอีก ฟ้า เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณว่าพระเขาต้องจบ เมื่อผัวน้องมาพบความสัวที่เขาได้ทำ รีสอร์ทจะลุกเป็นไปอย่าน้องก็ไม่ต้องตายชดใช้กรรมยอมรับทุกการกระทำ และจำนนต่อหลักฐานยอมความมีแหงว่าง่ายบ่แบ่งกัน ดี มีผัวก็ยังสัวได้ จังได้กะนี้บ่ทาง กะย้อนน้องกะเถิงว่าเขามีใจตกลงกัน จึงเกิดความสัมพันธ์ลับลาแต่ตาไกล หยุด สิลี ทางใดน้อแม่โอ้ยสิลีกเวนทางใดน้อแม่ผัวโตเป็นเป็นแท้แท้เปิดมาแล้วเอาเรื่องเฮาโอ้เอาเสียเราสิ บาบุญอยู่ก่อนลายสร้างมาอีหยังเนี่ย โอ้ยเล่นให้โลดดิ แกโตไปตีตอนแกพา เฮาสิข้าเรียแฟนทั้งสองเหตุผลนะฟังบ่ขึ้นดอกรักดอกจังไหนน้องก็ยอมทุกกระทำทันใดผัวก็บังประตูห้องเอาปืนจ้องขมับหน้าสงสารถามว่าโซกันโดนไปความสัมพันธ์น้องเลยกันหายใจตอบไปว่า โย่ ถ้าอายนี่เป็นสามีที่ดี โอ้ยถ้าอายนี่เป็นผัวที่ดีน้องคงสิบ่พบพอจังสี่ดอกแน่นอนลองขึ้นย้อนลองขึ้นย้อนว่าอายเฮ็ดดียังเคยมาดูแลลูกเมียอยู่บ่อาย ทั้งที่อายเฮ็ดดีก็ปล่อยได้กินสุรามาเปลี่ยนบ่อยเว้นแต่ละวันเป็นนายนั่นสิรถอยู่นอกจากไหนน้องลอยขอชีวิตอย่าเฮ็ดเลยน้องคนนี้ ผัวมาผัวมาก็ดีแล้วสิได้มีแนวแจงแจงกันเสียที ผัวมาผัวมาจะได้ดู ว่าชีวิตผัวมันยากอีหลี การน้องมันตัวน้องมันสัวมันบ่ดีแต่ปืนมาพี่อย่าไปเห็นเขา มาขาน้องนี่อย่าไปเห็นเขา เอาโตเขาไปบังกระสุนหอโอ้ยเอาโตไปบังกระสุน เมื่อยไหม ให้มีสติตั้งคิดยังแค่ชั่วคราว ยอมยำเจ้าพี่ครับที่ทำไปน้องพี่ที่แต่งกับชาย ที่บ่เป็น น้องคนแพ้ ขอบคุณคุณแม่คนสวยนะคะสำหรับผลงานขอลำเตยล่าหนาเฟสเนาะ จะได้ตามคำขอค่ะเตยล่าหนาเฟสกันแล้วกันค่ะ จะ
ครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับที่มีขนาดรูปร่างไม่ใหญ่เกินไปนะครับมีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหกเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างอยู่ที่หกสิบแปดเซนติเมตรนะครับแล้วก็ลึกหลัง สี่สิบห้านะครับชุดนี้นะครับก็เป็นขนาดตู้ที่ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ได้คุณภาพเสียงก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะๆนะครับ ถือว่าลั่นในระดับหนึ่งเลยนะครับผมสังสรรค์กันเป็นทีมงานได้นะครับ อ่า ครับผมลูกค้านะครับก็จบในราคานะครับชุดนี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ห้าร้อย บาทนะครับผม ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับในเซตนี้นะครับ ขอฝากติดตามในช่องนี้ด้วยนะครับผม ครับขอบคุณทุกท่านครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมข้อมูลการติดต่ออยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ทั้ง ไอ ดี ไลน์ Facebook เบอร์โทรนะครับผม ครับขอบคุณทุกท่านครับผม